ขออนุญาตแจ้งเป็นทางการของบั้งไฟ2 ล้านของ
บรรยากาศบุญบั้งไฟกุดหว้านะครับ
ทำเวลาได้ 250.43 วินาทีครับ 250.43 วินาที ครับ ขอบคุณไปยังอู่อรัญเซอร์วิสกุดว่านะครับหน้าตลาดประชารัฐหมู่ที่ 13เป็นอู่ใหญ่นะครับที่บริการพี่น้อง เรื่องความเรื่องช่างผู้ชำนาญการ รถของท่านมีปัญหา ต้องมาปรึกษาที่อู่อรัญเซอร์วิสกุดว่า
เป็นมนุษย์คุกเขา
ครับลำดับที่
คือฝนตั้งเขาสิตกห้องคนกำลังสิถึกหา
44 บั้งไฟมีชื่อว่าเสี่ยวฮัก
น้ำตาละสิตกก่อนฝน
สังกัดค่ายสอสลาดรถไถใหญ่
สิหนีจากอีหลีบ่เห็นกันทอนี้ละคน เขาสิไปจังใดเขาสิสนคือห้ามฟ้าห้ามฝน
มีความยาวของบั้ง 3 เมตร ความกว้างของบั้งกระบอก4
ก็ยังห้ามบ่ได้
เมตรครึ่ง ความยาวเส้นรอบวง 9.42 เมตรความยาวของรถ3 เมตร 5
บ่ให้สัญญาณล่วงหน้าคือจังฟ้าห้องมาบอกก่อนโลดมีแต่สิเดินก่อนลำลา
ของฟูจิ เสียแอร์ระยองและเพื่อนๆรุ่นพ.ศ. 2520
หาเดียวสุญโย
รับประกันคุณภาพโดยทีมงานหลาน
ฝนสิตกบ่ตกสิลอย
ตลาด ปีที่แล้วได้700 กว่าวินาที
ฟ้าที่ห้องละตีทองให้งัว
ราคาคุย ไว้ว่า
หัวสินี้ละคันหัวยาบยา
ที่นะครับ
ละพยานสาบลาบห้ามอายบ่ได้
ราคาคุยนะครับ
ห้ามอายบ่ได้
ราคาคุยบอกว่ามียางคู่ก็โอเค แต่ลูกค้าบอกว่าไม่กลัวใครนอกจาก
บ่ให้สัญญาณล่วงหน้าคือจังฟ้าห้องมาบอกก่อนโลดมีแต่สิเดินก่อนลำลา ถ้าเดียวสุญโย ฝนสิตกตกบอกสิลน ฟ้าสิห้องละตีทองไว้งัว หัวสินี้ละคันหัวยาบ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  โอ้ยเดี๋ยวใจก็จะว่าตายตายแน่คันไอแพ้ผันเปลี่ยนตายตายแน่คันไอแพ้ผันเปลี่ยนคันใจชายบ่แน่
ครับลงเสือขึ้นแล้วครับท่าน
ฝนจาก
ลงเสือขึ้นแล้ว
จนจนจนละจนละจนละจนจนน้ำตาล้นลิ้นไหลให้น้ำคนหลายใจพอมือตายก็ยัง
ของ ทีมงานหลานตลาดถ่ายรูปเสร็จก็ทยอยออกมา
ฮอดมือตา
แล้วจะ
ย
ไม่ทำการเปลี่ยน
ก็ยัง
สองคนจุด
จบแล้วครับท่าน
ให้กำลังใจอีกสองคน รวมเป็นสี่คน
ครับพี่เข้าสู่บังเกอร์แล้วนะครับ
เข้าบังเกอร์
รวดเร็วนะครับ
สวยงาม เสียงดี ตรง